เหรียญหลวงพ่อเงินพุทธโชติรุ่นเปิดดวงเศรษฐี
เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เหรียญหลวงพ่อเงินพุทธโชติเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นเปิดดวงเศรษฐีครับเหรียญนี้เนี่ยออกที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรออกณวัด ยางโทนนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีรูปเหมือนหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะโดดเด่นในด้านของการเรียกทรัพย์ เรียกโชคเรียกลาภ เสริมดวงชะตานะครับหรือว่าเสริมดวงชะตาด้านของโภคทรัพย์นั่นเองนะครับหากใครได้บูชาหลวงพ่อเงินเนี่ยก็มักจะมีฐานะทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นนะครับเหรียญนี้เนี่ยก็ มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับอย่างแรกคือหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับอย่างที่สองคือองค์พญาครุฑครับองค์พญาครุฑเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของการมีเดชมีอำนาจแล้วก็เสริมดวงชะตาในด้านการงานนะครับสำหรับด้านหลังนะครับจะเป็นองค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศเนี่ยจะโดดเด่นในด้านของความสำเร็จนะครับหากใครเป็นศิลปินหรือทำงานอิสระเนี่ยก็ควรที่จะบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและการเจริญก้าวหน้าแล้วก็การเติบโตนะครับส่วนด้านล่างขององค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์พระราหูพระราหูท่านก็จะโดดเด่นในด้านของโชคลาภนะครับการหากินค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ การทำมาหากินที่ ราบรื่นไร้อุปสรรคและที่สำคัญเนี่ยก็ช่วยให้พ้นจากภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับเหรียญนี้บูชาหนึ่งเหรียญได้บูชาถึงสี่องค์นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อเงินพญาครุฑ พระพิฆเนศแล้วก็พระราหูนะครับซึ่งเสริมดวงชะตาเรียกได้ว่าครบแทบทุกด้านแล้วนะครับวิธีบูชาเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับวิธีบูชาก็แค่ นำไปเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยขึ้นคอแค่นั้นเองนะครับหรือว่าใครที่ อยากจะใส่กล่องแล้วก็บูชาที่บ้านเฉยๆก็ได้นะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับหลายคนที่บูชาเหรียญหลวงพ่อเงินเนี่ยก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าบูชาแล้วจากที่ค้าขายไม่ได้เลยกลายเป็นค้าขายดีขึ้นนะครับทำกำไรได้มากมายนะครับบางคนเนี่ยบูชาแล้วทำกำไร จากการค้าขายเนี่ยได้เป็นหลักแสนเลยก็มีนะครับและเหรียญนี้เนี่ยก็มีถึงสี่องค์นะครับก็คือหลวงพ่อเงินพญาครุฑพระพิฆเนศแล้วก็พระราหูนะครับดังนั้นเหรียญนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับและเหรียญนี้นะครับอยู่ในซีลเดิมๆและ นี่ครับในกล่องแบบยังไม่ได้แกะยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเหรียญนี้ทางร้านวัตถุมงคลรวยร้อยล้านของเรายังพอมีแบ่งให้บูชานะครับหากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้าน